โรงเรียนโรซาริโอวิทยา ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง มีเนื้อที่ เก้า ไร่ สอง งาน สิบ ตารางวา บริหารจัดการศึกษาโดย คณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ต เพื่อสนองนโยบายและจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนโรซาริโอวิทยา ได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ครู คือบุคคลสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดความสำเร็จ โรงเรียนจึงได้ดำเนินการพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการจัดกิจกรรมที่มีคุณภาพ เกิดประสิทธิผลแก่ผู้เรียน ด้วยการส่งครูและบุคลากร เข้ารับการอบรมสัมมนาในโอกาสต่างๆ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในโรงเรียนและต้นสังกัด สอง ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ของผู้เรียน มนุษย์ที่มีคุณภาพ คือมนุษย์ที่มีคุณธรรมและความรู้ เป็นปรัชญาสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จึงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ พัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะในการดำเนินชีวิต มีความสุขในการเรียนรู้ ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญ รู้จักแสวงหาความรู้จากสื่อต่างๆ รู้เท่าทันสื่อ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมที่ดีในสังคม ส่งเสริมความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และความสามารถพิเศษของผู้เรียนด้วยกิจกรรมต่างๆ สาม สร้างความสามารถในการแข่งขัน ภายใต้สภาวะการการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ที่มีความเสี่ยงสำหรับการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการภายนอก แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้จัดกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมแข่งขัน ส่งเสริมทักษะความสามารถพิเศษของผู้เรียนในแต่ละด้าน และกำลังเตรียมความพร้อมของผู้เรียนสำหรับการแข่งขันทักษะและประกวดสิ่งประดิษฐ์ นักเรียนโรงเรียนเอกชน ครั้งที่เจ็ดที่กำลังจะมาถึง สี่ สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา การแพร่ระบาดของไวรัส ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจในทุกครอบครัว เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนได้ให้ความช่วยเหลือผู้เรียน ผู้ปกครองเท่าที่จะให้ความช่วยเหลือได้ เช่น การให้ทุนการศึกษาแก่ผู้เรียน สามร้อย คน การยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษา การยกเว้นค่าอาหารกลางวัน เป็นต้น ห้า จัดการศึกษาเพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข โรงเรียนจึงได้สร้างและปรับปรุงทุกพื้นที่ในโรงเรียน ให้เป็นสื่อและแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ดูแลความปลอดภัยในด้านต่างๆให้กับผู้เรียน ภายใต้การเอาใจใส่ของครูและบุคลากรอย่างทั่วถึง ให้ผู้เรียนมีความสุข มีความปลอดภัยเมื่อมาอยู่ในโรงเรียน ความสำเร็จของการดำเนินงาน เกิดจากความร่วมมือของคณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครองทุกท่าน และขอขอบคุณชมรมผู้ปกครอง ครู นักเรียนโรงเรียนโรซารีโอวิทยา ที่ให้งบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์สำหรับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับผู้เรียน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ประทานพรมายังทุกท่านและครอบครัว